แน่นอนที่สุดว่าลุงพลเองก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามถึงครอบครัวน้องชมพู่และลุงพลเองก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นจุดปริศนาอยู่ก็คือเวลาส่วนคุณพ่อน้องชมพู่เองครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเอาจริงคุณพ่อเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยมันก็มีช่วงของเวลาที่พ่อน้องชมพู่ ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนกับว่ายังเกิดคำถามเยอะแยะมากมายไปหมดเหมือนกันในเรื่องนี้ คุณผู้ชมฮะถามว่าทำไมพ่อน้องชมพู่จึงถูกตั้งคำถามในเรื่องของการที่ลูกตัวเองมาเสียชีวิตเพราะมันมีบางเวลาที่พ่อน้องชมพู่ก็ไม่มีพยานยืนยันอีกและอย่างที่บอกเมื่อวันนี้ครอบครัวประกาศตัดขาดจากกันเนี่ยนะฮะ พ่อน้องชมพู่บอกกับทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะครับว่าตั้งแต่ตอนที่ลูกผมหายพ่อไปไหนผมให้คุณผู้ชมดูคำอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไทม์ไลน์พ่อน้องชมพู่ฮะก่อนที่ลูกจะหายตัวไปในวันที่สิบเอ็ดตอนประมาณ แปดโมงห้าสิบ ถามว่าพ่ออยู่ไหนกันแน่คุณพ่อบอกกับทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะครับว่าถ้าวันที่สิบเอ็ดนะฮะไทม์ไลน์ครับวันที่สิบเอ็ดตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงเช้าคุณพ่อเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาคุณยายอุ่นเพราะคุณพ่อจะไปขอไปไถนาที่บ้านยายอุ่นคุณผู้ชมฟังนี่ดีนะฮะยายอุ่นเนี่ยไปเจอกันแต่ไม่ใช่ที่นานะฮะไปเจอที่บ้านของยายอุ่นขอไปไถนาให้ยายอุ่นเองก็ยืนยันกับอมรินทร์ว่าเอ้ยจริงนะพ่อชมพู่มาจริง หลังจากนั้นตรงนี้สำคัญนะฮะ พอพ่อไปขอยายอุ่นว่าผมขอทำงานหลังจากนั้นพ่อนะฮะก็มีการทำไมนะฝ้าย
เจ็ดโมงพ่อขับรถไถไปนาของยายอุ่นนะคะแต่ขับไปเนี่ยก็คือคนเดียวระยะเวลาช่วงนั้นคือตอนแรกมันไม่มีใครสงสัยแต่จนกระทั่งมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวสุดท้ายแล้วพ่อไม่ได้มีพยานช่วงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
นี่ เห็นไหมฮะแล้วทางฝั่งของลุงพลกับป้าแตนเขาบอกเมื่อคุณสงสัยฉันฉันก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกับคุณว่าพวกคุณไปไหนกัน
ค่ะ
เจ็ดโมงเช้าพ่อไม่มีพยานแต่พ่อเยอะพ่อไปไถนา คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นสิ่งที่พ่อมาปรากฏตัวอีกทีคือ
ถามว่าหลังจากนั้นพ่อรู้ตอนไหนว่าลูกสาวหายคือ สิบโมงยี่สิบสอง
อ่ะ
เมียโทรมาแล้วก็บอกว่าน้องชมพู่หายออกไปจากบ้านซึ่งเรื่องนี้คุณสาวิตรีบอกจำได้เลยว่าตอนนั้นโทรหาพ่อคือ สิบโมงยี่สิบสอง แล้วพ่อเนี่ยก็ขี่เอ่อขับรถไถกลับมาเพื่อที่จะตามหาลูก
นี่ มันก็เลยกลายเป็นปมไงฮะว่าช่วงเวลาของพ่อที่เป็นจุดบอดก็มีลุงพลแกก็มีจุดบอดพ่อมีจุดบอดยังไงพ่อมีไทม์ไลน์ปริศนาที่หายไปอีกเหมือนกันเห็นไหมฮะตอนเช้าไปหาคุณยายอยู่
ค่ะ
เจอจริงแต่ตอนไปทำนาคุณพ่อเยอะเฮ้ยผมทำจริงนะแต่พอคุณพ่อทำจริงช่วงรอยต่อ แปดโมงครึ่งจนถึง แปดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง สิบโมงครึ่ง
ค่ะ
สองชั่วโมงนี้ไม่มีพยานเห็นคุณพ่อ แต่พ่อยืนยันกับเราว่าทำนาฮะ พ่อมารู้อีกทีแล้วปรากฏตัวแบบเห็นเลยคือ สิบโมงยี่สิบสอง คุณผู้ชมครับวันนี้คุณพ่อก็ยืนยันเนี่ยนะฮะว่าผมอยู่ที่นาจริงถึงแม้ว่าจะไม่มีพยานก็ตามแต่ผมขับรถคันไถสีส้มออกจากบ้านเพื่อจะไปไถนาให้กับเยอุ่นระหว่างที่ไถนา สิบโมงยี่สิบสอง ผมได้รับโทรศัพท์หลังจากนั้นผมก็รีบกลับบ้านนี่ถามว่าพ่อรีบเดินกลับเลยไหมบอกรีบเดินเลยเจ็ดนาทีฮะ ลองฟังเสียงคุณพ่อยืนยันตรงนี้หน่อยฮะ
กี่โมงครับพ่อวันนั้น
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ตอนนั้นขับรถอะไรออกไปพ่อ
ขับรถไถสีส้มครับ
อ๋อคันนี้เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ขับไปตอนนั้นไปไถนาให้ใคร
ไถนาให้ยายอุ่นครับ
อ๋อให้ยายอุ่น
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยกำลังไถกำลังอยู่ในขั้นตอนไหนนะตอนนั้น
ตอนนั้นก็ไถไปเสร็จประมาณสองไร่แล้ว
สองไร่
ครับ แล้วก็ขึ้นไปไถอีกแปลงหนึ่ง
อืม
แล้วก็เสร็จพอดี ครับ
ครับแล้วตอนนั้นเนี่ยแม่โทรบอกว่ายังไงครับ
ตอนนั้นก็ไถเสร็จแปลงข้างบนก็เสร็จพอดีพอดีก็เสียงโทรศัพท์ดัง
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกคือคุณพ่อเนี่ยเป็นแปลงนาเปิดภาพแปลงนาหน่อยคุณพ่อบอกผมอยู่ที่แปลงนาเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผมอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะผมไถนาอยู่ แต่มันก็กันว่าไม่มีใครที่จะมายันให้พ่อ คุณผู้ชมฮะวันนี้เองเราก็ไปถามยายอยู่ยายอยู่ที่คุณพ่อแวะไปหาตอนเช้า โดยเบื้องต้นอย่างนี้ยายอยู่เล่าให้ฟังเนี่ยนะบอกว่าพ่อมาจริงแล้วก็มาขอไถนาเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับประเด็นที่มันเกิดขึ้นวันนี้อีกอันหนึ่งนี่อันนี้คือคุณยายอยู่ใช่ไหม เนี่ยนะฮะ
ยายอยู่เนี่ยเป็นคนที่ผ่านมาเห็นพ่อชมพู่ตอนแปดโมงครึ่งด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันได้ว่าแปดโมงครึ่งอยู่ตรงนั้นแหละกำลังขับรถไถสีส้มตัวเองอ่ะขับผ่านไม่ได้จอดดูไม่ได้ทักแต่ยืนยันว่าตามข่าวแล้วพ่อมาไถนาตามที่ให้สัมภาษณ์จริงๆค่ะ
อืม ก็แสดงว่าเห็นตอนแปดโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็คือไม่มีใครเห็นคุณผู้ชมครับวันนี้ล่าสุดเลยนะฮะ
ไม่เห็น
คุณดอกไม้ผมเรียกว่าเป็นนามสมมุติ คุณดอกไม้บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ยินเนี่ยนะฮะว่า ชาวบ้านกกอกเล่าต่อๆกันมาว่าวันที่สิบเอ็ดช่วงเช้าพ่อน้องชมพู่ไปไถนาพ่อน้องใส่เสื้อส้มแขนสั้นนะครับ ส่วนตัวเองก็ กำลังติดตามข่าวเพราะว่าถ้าดูจากบรรดาเด็กแก๊งจำปาที่เขาบอกว่าเห็นคนผุๆโผล่ที่บ้านน้องคือเสื้อส้ม คุณดอกไม้ก็บอกเลยเนี่ยนะฮะว่าตัวเองไม่ได้กล่าวหาพ่อน้องชมพู่นะแต่ทุกคนเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหมดนะฮะอยากให้คุณพ่อชี้แจงด้วยว่าคุณพ่อใส่เสื้ออะไรในวันที่สิบเอ็ดนะฮะฟังเสียงคุณดอกไม้หน่อยฮะ
คือได้ยินเขาพูดกันมานะ อันนี้ก็บอกว่าวันนั้นน่ะพ่อไปไถไร่พ่อของน้องชมพู่มั้งเขาไปไถไร่ว่าใส่เสื้อสีส้มแขนสั้น เออ ก็เลยแบบว่าวันที่คนที่ใส่ก็คือ พ่อน้องเขาหรือเปล่าใส่เสื้อสีส้มนะชาวบ้านก็บอกว่าเห็นพ่อน้องเขาใส่เสื้อสีส้ม ไว้ มันก็มีสิทธิ์สงสัยได้ทุกคนนะเนาะพูดถึงจะสงสัยไม่สงสัยทุกคนก็ต่างเนาะตอนนี้ก็คือตกเป็นผู้ต้องสงสัยกันหมดแล้ว สำหรับพ่อน้องชมพู่แกเป็นคนไม่ค่อยพูด
คุณผู้ชมครับวันนี้พอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเราพยายามถามแต่คุณพ่อเองก็ต้องยอมรับฮะมันผ่านมานานบอกว่า บอกว่ายังไง
บอกว่าจำไม่ได้แล้วนะคะว่าวันนั้นสวมเสื้อสีอะไรลักษณะเป็นยังไงเพราะมันผ่านมานานแล้วค่ะ
แต่ว่ามุมหนึ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคุณผู้ชมฮะมีคนโทรศัพท์มาเหมือนหัวเราะเยาะอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะฮะ หัวเราะเยาะแม่น้องชมพู่ในวันที่น้องหายตัว คุณผู้ชมครับอมรินทร์ทีวีเราได้รับการเปิดเผยเนี่ยนะฮะมาจากบุคคลคนหนึ่งก็คือดอกไม้เนี่ยนะฮะดอกไม้เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าในวันที่ทุกคนกำลังตามหาชมพู่กันอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตอนทุ่มหนึ่งคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะ
อืม
มันมีโทรศัพท์ครับคุณผู้ชมฮะโทรเข้ามาหาแม่น้องชมพู่ซึ่งแม่น้องชมพู่เนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
โทรศัพท์ปริศนาที่โทรเข้ามาอันนี้สำคัญมากครับ มีป้าคนหนึ่งไปรับโทรศัพท์ของแม่น้องชมพู่ หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะ คุณป้าท่านนี้ถามปลายสายเพราะมันคือเบอร์แม่น้องชมพู่ถามปลายสายว่าใครพูด มีคนตอบกลับมาเป็นเสียงผู้ชายถามว่านุชอยู่ไหนแล้วหัวเราะนุชคือชื่อของแม่น้องชมพู่
คุณแม่ ค่ะ
วันที่สิบสี่วันเจอศพอีกฮะมีสายปริศนานี่อีกโทรเข้ามาแล้วก็มีญาติรับโทรศัพท์ให้ พอญาติรับโทรศัพท์ก็เป็นเสียงผู้ชายอีกตอนเจอศพแล้วนะฮะบอกอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ วันนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าไอ้สายปริศนาที่หัวเราะเยาะแม่น้องชมพู่แล้วก็ขู่แม่น้องชมพู่ คือเสียงใครเห็นไหมฮะ ผมให้ดูโทรศัพท์สายปริศนาหน่อย นี่ฮะตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยแม่น้องชมพู่เนี่ยนะฮะ ทำไมฝ้าย
ตอนหนึ่งทุ่มตอนนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่ไปรับชมพู่ที่ตีนเขาบ้านกกตูมวันที่สิบเอ็ดถ้าคุณผู้ชมจำได้คือน้องหายวันแรกเลยนะคะคุณแม่ก็ตามหาทั่วบ้านเลยจนกระทั่งมีคนโทรศัพท์เข้ามาก่อนช่วงทุ่มหนึ่งคือบอกว่าเจอชมพู่แล้วไปรับด้วยคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยออกจากบ้านไปแล้วทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้านเพราะว่าแบตหมด
อืม
ก็เลยชาร์จเอาไว้จนกระทั่งทุ่มครึ่งสายปริศนาเนี่ยแหละโทรเข้ามาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกันไหมกับการที่บอกให้คุณแม่ออกไปที่บ้านกกตูมชาวบ้านบอกว่าอย่างที่บอกค่ะพอรับแล้วเป็นเสียงผู้ชายถามว่านุชอยู่ไหนแล้วก็หัวเราะขึ้นมา
หลังจากนั้นครับถัดมาฮะ สิบสี่วันเจอศพน้องชมพู่สายปริศนาผู้ชายก็โทรเข้ามาอีกตอนค่ำบอกว่าอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ฟังเสียงคุณดอกไม้หน่อยฮะ
กว่าแล้วมีสายเข้าแล้วมีสายเข้าก็ไม่ได้ไอ้นึกว่าคนโทรมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรับให้นุชก็เลยถือวิสาสะรับให้นุชอืมแล้วก็โทรก็ถามว่าฮัลโหลฮัลโหลคันนี้ก็บอกอ๋อนุชไปรับลูกอะค่ะเขามีคนโทรเข้ามาบอกว่าให้ไปรับลูกพี่ก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้ว่าจะกดวางว่าจะกดวางก็เหมือนได้ยินเสียงหัวเราะคนที่นั่ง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 ด้วยกันน่ะได้ยินเสียงหัวเราะ เหมือนน้องเขาที่นั่งด้วยเนี่ยได้ยินเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะออกมาจากในโทรศัพท์อะบอกว่าลูกเขาหายแล้วเหมือนว่าเสียงหัวเราะสะใจอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วทีนี้พี่ก็เลยกดวางแล้วทีนี้เขาก็ถามว่าใครโทรมาไม่รู้เขาบอกว่างี้เอ้าเขาก็ถามทำไมมึงไม่มึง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 ไม่ถามเขาเอาก็เขาไม่ตอบจนมีคนเขาบอกว่า วันนั้นนะพี่ได้รับโทรศัพท์หรออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกโอ้ก็ได้รับพี่ก็ลืมไปนานแล้วคือคนที่ขึ้นไปอ่ะคือเขาเล่าเขาเล่าต่อๆกันมาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจริงเท็จเราก็ไม่รู้แต่เขาเล่าเขาเล่ามาบอกว่า ไอ้ ทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องใหญ่ทำนองเนี้ย
เพราะฉะนั้นคือไอ้ช็อตแรกเนี่ยได้ยินจริงไอ้ช็อตที่สองเนี่ยก็คือคุณแม่น้องเนี่ยไม่อยู่บ้านแต่มีคนรับแทนแล้วก็เจอคำพูดปริศนาคุณผู้ชมฮะเอางี้ทั้งหมดนี้เดี๋ยวตำรวจจะเป็นผู้คลี่คลายย้ำว่ามันคงใกล้เข้ามาแล้วแหละนั่นนะฮะสำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้ฮะคุณนรินทร์เป็นน้าชายของน้องชมพู่คุณนรินทร์เองเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ออกมาบอกเหมือนกันนรินทร์อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง
อืม อนาจาร
อนาจารเด็กนะฮะอันนี้เป็นครอบครัวชมพู่แต่ชื่อเหมือนกันนี่ฮะคุณนรินทร์บอกว่าตัวเองฝันเห็นน้องชมพู่แต่ขอไม่พูดว่าในฝันเห็นใครถามว่าเห็นชมพู่แล้วเห็นยังไงประกอบกับครอบครัวเขาเพิ่งเรียกประชุมกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณนรินทร์พูดน่าสนใจฮะในมุมของคุณนรินทร์บอกว่าตอนที่ตัวเองนอนหลับฝันไปเนี่ยภาพมันชัดเหลือเกินถามว่าชัดขนาดไหนชัดตรงที่ว่าชมพู่มาหาแล้วชมพู่ เขาพูด ว่า ใครคือคนนั้น หรือพูดง่ายๆคือใครคือตัวจริงที่มีการทำเรื่องนี้ที่สำคัญคือวันนี้คุณนรินทร์บอกกับเราว่าขอยังไม่เอ่ยชื่อทุกอย่างรอการพิสูจน์จากตำรวจ คือถ้าพูดกันตามตรงคุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ก็คือเรื่องของนรินทร์ไม่เกี่ยวกับนรินทร์นี้นะฮะอันนี้คือนรินทร์ญาติพักเอาไว้ก่อนนรินทร์ที่โดนคดีเรื่องอนาจารเด็กห้าขวบ
ค่ะ อืม
น่าสนใจก็คือว่าคุณผู้ชมฮะ ทางฝั่งของครอบครัวเด็กห้าขวบเนี่ยคือคุณพ่อเขากลับบ้านแล้วโดยเบื้องต้นพ่อของเด็กห้าขวบเนี่ยเห็นบอกว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะมีการพามาชี้จุดอีกครั้งหนึ่งซึ่ง จุดที่พ่อของเด็กห้าขวบชี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีก็คือพวกที่นอนนะฮะ โดยเบื้องต้นครับผู้ชมฮะตอนที่ตำรวจเนี่ยพามาชี้จุดเนี่ยนะฮะ เอาเป็นว่า ก็แสดงว่าต้องมีใครไปกระทำกับลูกก็เขาก็คือเด็กห้าขวบส่วนที่ว่าจะเป็นนรินทร์จริงหรือไม่อันนี้เราคงตอบไม่ได้แต่มีการชี้จุดเรียบร้อยแล้วฮะ ส่วนตัวของนายนรินทร์เองเนี่ยนะครับผู้ชมฮะซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาก็บอกว่าเอาแหละเมื่อพี่ชายผมกลับบ้าน วันนี้ผมพร้อมจะคุยกับพี่ชายนะฮะ และเราคือสายเลือดเดียวกันมีอะไรก็อยากให้พี่ชายคุยกับผมเพราะวันนี้กลายว่าพี่
ใช่ค่ะ
เหมือนจะมาจับผม
อืม
มาคุยกันต่อหน้าผมนะที่ในใดในใดนะคำพี่คำน้องกันเนาะครับ
ถ้าเกิดว่าพี่มั่นใจในความบริสุทธิ์ตัวเองนั่นหมายถึงว่าคิดว่าเรากำลังโดนกลั่นแกล้งเหรอพี่
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมนะดูกระแกงอยู่แน่นอนแล้วครับ
เอ่อคิดว่าใครเป็นคนต้นเรื่องระหว่างอ่าพี่ชายของเราหรือว่าแฟนเก่า
ผมคิดว่าพี่สะใภ้ผมแล้วมัน <coughs> ต้นเหลืองนะครับผมคิดว่าพี่ชายผมน่าจะไม่อันนั้นนะครับ มันก็เป็นไปได้แหละครับผมไม่ได้ทำเนาะ ผมก็ยังงงผม
อ่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่บอกห้าสิบหกวันแล้ว